อย.น้อยเจ้าหน้าที่โรงอาหารคุณครูโภชนาการตลอดจนผู้บริหารโรงเรียนวัดยายร่ม ร่วมมือกันลดการกินหวานในโรงเรียน จากที่เคยสั่งน้ำตาลมาเป็นกระสอบ กลายเป็นเมนูอ่อนหวาน รับความหวานจากพืชผักผลไม้แทน เช่นแกงจืดหวานตามธรรมชาติ แกงเขียวหวานอ่อนหวาน แตงโมหวานสดชื่นเป็นต้น
ช่วยให้เด็กๆเนี่ยไม่เสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคอ้วนค่ะ จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้รับสารอาหารจากผักและผลไม้ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผลไม้คือแตงโมค่ะ
การเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร จะต้องได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็ก และเติบโตเป็นผู้บริโภคที่มีคุณภาพในวันข้างหน้า